สวัสดีครับ ผมดีม Racespec ครับ และนี่คือ Porsche Taycan 4S Cross Turismo ครับ ซึ่งวันนี้ผมอยู่ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยา เราซิ่งกันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ Porsche Taycan 4S Cross Turismo คันนี้ครับ บอกเลยว่าเป็นรถที่มี handling ดีมาก ๆ แรงกระชากคมทุกการขับขี่ครับ แม้ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่มีน้ำหนักสูง แต่ยังมีกลิ่นอายของ Porsche นะฮะ รถที่ขับใน track ดีที่สุดแบรนด์หนึ่งของโลก ซึ่งวันนี้จัดหนักจัดเต็มครับ แล้วหยุดที่สถานีชาร์จไฟครับ แน่เปิดซะเท่นะฮะ ซึ่งตอนนี้ครับก็เป็นเวลา 5 โมงกว่าครับ หลังจากเลิกจาก Track Day ครับ เราก็หาสถานีชาร์จไฟครับ ซึ่งที่สนามพีระเซอร์กิตเนี่ยในบริเวณรอบข้างนะครับ ก็จะมีสถานีชาร์จไฟเนี่ยหลายจุดด้วยกันนะครับ แต่เพื่อนๆจะต้องลุ้นเอาว่าเข้าไปที่ไหนแล้วเครื่องจะไม่เสียครับ ซึ่งพี่ดิมนะฮะก็ต้องขอขอบคุณ EA Anywhere ด้วยสถานีชาร์จรถไฟฟ้าครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็หาอยู่หลายจุดตอนแรกเข้าไปที่ปั๊มก็ชาร์จไม่ได้ครับ ซึ่งตอนนี้พี่ดิมอยู่ที่สนามพัทยาคันทรีคลับเข้ามาเนี่ย โอ้โห โชคดีมาก ๆ ที่ พี่ดิมได้ชาร์จจนได้ครับผมโอ้โห ซึ่งตอนที่เข้ามาเนี่ยนะฮะ เหลือแบตอยู่เพียง 10%เท่านั้นครับ โอ้โห รอดตายอ่ะเดี๋ยวพี่ดิมย้อนบรรยากาศไปดูว่าวันนี้นะฮะพี่ดิมมา Track Day เนี่ยนะฮะ ซึ่งพี่ดิมมาที่สนามพีระเซอร์กิตด้วยคอนเทนต์ที่ว่ามาซิ่งเจ้ากบ Porsche นะฮะ Taycan 4S Cross Turismo ในสนามครับ มาแล้วนะฮะ จะกลับได้หรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นครับว่ากลับได้หรือเปล่าครับผมย้อนไปดูบรรยากาศตั้งแต่เช้า แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายคลิปอีกทีครับเพื่อนๆไปกันฮะ EP นี้ซนอีกแล้วครับผมวันนี้พี่ดิมจะซิ่งเจ้ากบไฟฟ้า Taycan 4S Cross Turismo ครับ ลูกรักพี่ดิมครับ วันนี้เราจะมีภารกิจไป Track Day ที่สนามพีระเซอร์กิตพัทยากัน แบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ประมาณสัก 90-91% ระยะทางก็ประมาณสัก 380 กว่ากิโลเมตร มาดูกันว่าคลิปนี้นะฮะ พี่ดิมจะใช้ระยะทางไปกับกรุงเทพพีระเซอร์กิต ซึ่งไม่ได้ไปแล้วก็ขับเลย ไปแล้วก็มีซิ่งในสนามสักนิดหน่อยนะฮะ เพื่อที่จะเอาภาพเก็บบรรยากาศในการลง track ของเจ้ากบไฟฟ้าของพี่ดิมกับเพื่อนๆ กลุ่ม Taycan Club Thailand กันยังไงฝากติดตามรับชมด้วยครับว่าคลิปนี้พี่ดิมจะกินข้าวลิงหรือเปล่าแหมไม่กินข้าวลิงหรอก ตอนนี้กำลังพยายามหาสถานีในการชาร์จแล้ว จะต้องแวะชาร์จหรือเปล่าต้องทำการบ้านนิดนึง เพราะว่าการที่เราจะไปชาร์จแบตในสถานีชาร์จต่างๆเนี่ยเราต้องมีการลงทะเบียนด้วยนะเพื่อนๆรอบที่แล้วนะครับขับเจ้า Porsche เนี่ยไปที่คาวาริโนมอเตอร์โดยที่แบตเตอรี่เหลือน้อยมากๆ แล้วเจอรถติดไปฮะแหม ก็เลยต้องแวะชาร์จวันนั้นเนี่ยเป็นครั้งแรกด้วยที่พี่ดรีมเนี่ยแวะชาร์จที่สถานีชาร์จซึ่งทุลักทุเลพอสมควรครับแต่ก็แคล้วคลาดมาได้ครับรอบนี้ต้องทำการบ้านกันนิดหนึ่งนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับเพื่อนๆอยู่กับพี่ดรีม Racespec ในช่วง Like A Dream ครับผมในไลฟ์สไตล์ของพี่ดรีมวันนี้จะพาเจ้า Porsche Taycan 4S Cross Turismo ไปลุย Track Day ที่สนามพีระเซอร์กิตครับ ฝากติดตามกันด้วยครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ Little Walk นะครับบางนานะครับไปหากาแฟกินแป๊บเลยไปเจอกันบนรถครับ ตอนนี้เราก็เดินทางบนนะฮะบุรพาวิถีนะครับ ก็ใช้ความเร็วพอสมควรเนาะในระยะทางที่ใช้มาประมาณสักเกือบเกือบ 3,500 กิโลแล้วสำหรับไมเลจของคันนี้เนาะก็ต้องบอกอยู่ว่ามันเป็นรถที่ครบถ้วนนะฮะถ้าไม่พูดถึงเรื่องซุ้มเสียงเป็นรถที่พี่ชอบมากนะครับซึ่งทุกครั้งที่แบบ ใช้เขาเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะในย่านความเร็ว speed ความเร็วสูงเนี่ย นะเป็นรถที่แบบ น่าจะมั่นใจที่สุดในบ้านนะครับคือรถคันนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งในย่านความเร็วต่ำนะครับ ด้วยความที่เป็นรถช่วงล่างถุงลมแล้วก็ เซตมาแบบมาในสไตล์ของรถสปอร์ตนะฮะเป็นช่วงล่างถุงลมของรถที่แบบเขาเซตมาไม่ได้แบบเน้นนุ่ม นะฮะ คือมันจะมีอาการที่แบบ body roll เล็กๆตลอดนะฮะลักษณะจะคล้ายๆ 911 นะฮะแต่ว่าจะมีความนุ่มนวลกว่าเพราะ 911 จะเป็นโช้คสปริงเนาะนะฮะ แต่เมื่อใช้ความเร็วสูงรถจะนิ่งขึ้นเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือแบบเป็นจุดเด่นของเจ้า Taycan คันนี้เลยนะฮะก็ชอบมากไม่รู้ว่าไปถึงสนามพีระแล้วเราจะเหลือ <laughs> ระยะทางเท่าไหร่ใช่ไหมเต๋า
เพิ่งบางปะกงเมื่อกี้ก็หายไปแล้ว100 โล
นะ <laughs> จริงๆรถไฟฟ้าเนี่ยข้อเสียมันอย่างหนึ่งนะ คือมันเหยียบมากไม่ได้ เวลาเหยียบเนี่ยคือแบบไมล์แม่งเหมือน ถ้าเป็นรถก็คือรถซดน้ำมันอ่ะ
ออกจากบางนาเมื่อกี้ 380 กว่าโล วิ่งมาประมาณ 60 กว่าโลหายไปแล้ว100
เพราะฉะนั้นคือแบบอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากที่เราไปถึงที่พีระแล้วเราไปซิ่งเล่นในพีระไม่รู้ว่าจะซิ่งได้กี่รอบแหละเดี๋ยวต้องดูระยะทางด้วยนะครับดูด้วยว่าจะถึงบ้านเปล่า <laughs> โอเคตอนนี้ก็ขอเดินทางไปที่สนามก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอที่สนามอีกทีครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่พีระเป็นที่เรียบร้อยครับเพื่อนๆนะฮะมาดูเลขที่ออกกันนะครับว่าระยะทางที่เราเดินมา100 กว่ากิโลเนี่ยนะครับเจ้า Taycan ของเราเนี่ยใช้ไปเท่าไหร่ตอนที่เราออกมาเนี่ย 384 ตอนนี้เหลืออะไรวะ212โอ้โห
84
มันกินกว่าระยะทางจริงเยอะเลยนะฮะอาจจะเพราะเราใช้ความเร็วสูงพอสมควรเนาะจริงๆแล้วรถน่ะคือมันเป็นรถ performance อะเพราะฉะนั้นคือการใช้ความเร็วในแบบ100ปลายๆถือว่าเป็นปกติเนาะเวลาเดินทางข้ามจังหวัดเดินทางบนทางด่วนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคือต้องเผื่อระยะทางนิดนึงครับแล้วตอนนี้เราก็จะเตรียมลงสนามคาดว่าน่าจะหายไปสัก อีก100 กิโลคาดเดาเนาะว่าน่าจะวิ่งกันสัก 4-5 รอบอะก็ประมาณน่าจะต้องมีแบบเกือบ100 กิโลอะต้องใช้ speed พอสมควรแล้ว100 กิโลจะถึงบ้านไหม
สบาย
จะ
ขับ 90
<laughs> กูว่าแม่งอยู่หมดอยู่บนบุรพาแน่นอนนะฮะแล้วก็รถไฟฟ้ามันไม่เหมือนรถน้ำมันหมดแล้วคือหมดเลยหมดแล้วคือต้องจอดรถสไลด์เท่านั้นอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับตอนนี้นะครับขออนุญาตไป ทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆชาว Porsche Taycan Club Thailand ก่อนครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็ได้เวลาลงสนามกันนะครับสำหรับรอบแรกเนี่ยนะครับเราก็จะทำการขับตาม instructor นะครับเพื่อที่จะเช็คลายของสนามครับปกติแล้วเนี่ยคือการที่เราจะมาลงสนามแข่งแบบนี้นะมันก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือ track day แบบนี้ครับก็คือเป็นผู้ที่ไม่มีประสบการณ์หรือไม่เคยลง track กับการลงสนามแข่งนะครับแต่วันนี้เราเป็น track day เพราะนั้นคือเราจะมาเก็บบรรยากาศเก็บภาพสวยๆกับกลุ่ม Porsche Taycan กันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะขับกันชิลๆสบายๆไม่ได้ใช้ speed ความเร็วสูงมากนะครับเพราะว่าเจ๊บอกมาแล้วว่าถ้ากลับไปแล้วต้องเปลี่ยนยางครับ ต้องจ่ายตังค์เอง <laughs> เพราะฉะนั้นเราต้องขับเรียบร้อยนิดนึงครับผมที่เราจะลงสนามเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะขับกลับกรุงเทพนะครับระยะตอนนี้เรายังเหลือระยะทางอยู่ประมาณ221 กิโลนะครับขากลับก็อาจจะต้อง ระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้นนะฮะ สำหรับครึ่งวันเช้านะครับก็จะเป็นการทดสอบสนามแล้วก็เช็คลายสนามครับก็จะมี instructor เนี่ยขับนำเราเราก็จะขับตามกันไปเล่นๆครับแต่พอขึ้นรอบ2รอบ3ก็เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงอะไรมากครับเพราะว่าจะมีกรวยตั้งเพื่อให้เราเช็คลายของสนามเพื่อรอบบ่ายเราจะลงไปซิ่งกันโดยที่ไม่มีกรวยขวางเราก็จะใส่เต็มกันเลยครับเพื่อนๆ
A few moments later.
โอเคครับเพื่อนเรามาลุยกันในรอบบ่ายครับ ซึ่งรอบบ่ายนี้เนี่ยนะฮะ instructor ก็จะเอา station เนี่ยออกทั้งหมดจะเป็นแบบ full track เลย ซึ่งรอบบ่ายนี้เราก็จะทำการขับกันประมาณสัก 6 รอบครับ แล้วก็พี่ดิมก็คงจะพอแล้วเนาะนะฮะไม่รู้ว่ากลับไปฮะยางเราจะยังอยู่หรือเปล่า แล้วก็ระยะทางตอนนี้เหลือเพียง 190 กิโลเมตร <laughs> นะฮะหรือประมาณ 48% ด้วยกัน แล้วเราวิ่งกัน 6 รอบเนี่ยเรามาดูว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่ แล้วก็จะกลับถึงร้านกันหรือเปล่า ต้องติดตามรับชมกันอีกทีนะครับเพื่อนๆอ่ะ ตอนนี้เราไปลุยกันดีกว่าครับไป
ส่วนรอบบ่ายครับผมใส่เต็มครับพี่ดรีมน่าจะจัดไปประมาณสักเกือบ 10 รอบสนามครับพอซัดเสร็จปุ๊บก็มาจอดนะฮะจอดเสร็จปุ๊บครับลงไปซัดใหม่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าครับโอ้โหยิ่งขับยิ่งมันครับเจ้ากบไฟฟ้าของพี่ดรีมเนี่ยมันเอาถนนมากๆครับจิกทุกโค้งนะฮะบอกเลยว่ามันเป็นรถขับใน track ที่ดีที่สุดในบ้าน Racespec ครับเหนือกว่า BMW M340i แล้วก็เหนือกว่า CLS 53 เยอะมากๆครับแต่น่าเสียดายครับไม่เคยเอาเจ้านายวันวันหรือเจ้าเหลืองครับมาลงสนามแบบนี้ครับก็เลยให้คันนี้ครับตอนนี้ครับของบ้าน Racespec เนี่ยเจ้า Taycan ถือว่าเป็นรถที่ขับใน track ดีที่สุดของบ้าน Racespec เลยครับ
ทางตรงนะใช้ความเร็วตั้งแต่กรวยเนี่ยนะประมาณสัก ไม่ข้าม 40 กิโลเมตรครับ ความเร็วไปจะได้อยู่ที่เท่าไหร่ ไปครับ เริ่มไม่เย็นฮะ หมดรอบครับเพื่อนๆนะฮะเราก็ขับกันอยู่ประมาณสัก 6-7 รอบสนามครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ายางของพี่ดรีมเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ <laughs> กลับไปไม่น่านานนะที่จะต้องเปลี่ยนยางชุดใหม่นะครับเพราะว่าการลง track โดยสภาพนะฮะอากาศร้อนๆแบบนี้ครับตอนนี้บอกเลยว่าแอร์นี่มีแต่ลมฮะ โคตรร้อนครับกับการที่มาลง track เนี่ยยังไงเพื่อนก็ต้องทำการบ้านนิดนึงเนาะนะครับแล้วก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าพอถึงเวลาเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนยางก่อนเวลาอันควรนะครับ นี่ก็ หยุดให้น้องกบเราพักก่อนนะจ๊ะ
เรียกได้ว่าครับวันนี้ก็สนุกสนานกันมาทั้งวันครับนอกจากจะได้ลองสมรรถนะของเจ้ากบไฟฟ้าในสนามกันแล้วครับก็ยังได้แลกเปลี่ยนความคิดดีๆกับเพื่อนๆกลุ่ม Taycan Club Thailand ด้วยครับยังไงต้องขอขอบคุณกิจกรรมดีๆจากทางกลุ่มด้วยครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง Magnus Pro แล้วก็ The Shine ด้วยครับสุดประทับใจนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับได้เวลาหาสถานีชาร์จแบตก่อนกลับบ้านครับเพราะว่าแบตเหลือแค่ 10% ครับกลับไม่ถึงบ้านแน่นอนฮะ
เรียบร้อยกินข้าวลิง มาดูดิ30 โล 10% ระยะทางจากที่นี่ถึงบ้านเราถึงร้านเราก็ประมาณสัก120 130 โลเนาะ นะฮะแต่ ทางที่มาก็เวลาเราขับก็เห็นแล้วว่ามันจะต้องบวกไปอีกประมาณสัก 40-50 โล นะฮะไม่ต้องบวกหรอกสภาพนี้ก็ไม่น่าจะขึ้นมอเตอร์เวย์ได้ด้วยซ้ำอ่ะตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มแถวพีระนี่แหละยอมแพ้ครับผมซิ่งในพีระครับกลับบ้านไม่ได้ครับซิ่งเสร็จปุ๊บก็ต้องหาที่ชาร์จก่อนที่จะขับกลับนะฮะสำหรับวัยรุ่น EV ครับผมโอ้โหแต่โคตรมันเลยบอกว่าวันนี้มันมากนะครับแล้วก็ได้ใช้สมรรถนะแบบเต็มๆของเจ้า Porsche Taycan 4S คันนี้เนี่ยเต็มเปี่ยมเลยเป็นรถที่ขับใน track ดีมากๆครับผม Porsche คือ Porsche ต้องบอกงี้ต่อให้เป็นรถไฟฟ้าที่มีน้ำหนักเยอะมีแบตแบบอยู่ในช่วงล่างเนี่ยทำให้แบบเฮ้ยรู้สึกว่ามันมีความหนักขึ้นกว่าเดิมแต่มันยังให้กลิ่นอายของ Porsche นะครับแล้วก็เป็นรถที่ลง track แล้วรู้สึกมั่นใจที่สุดในบ้านนะครับสำหรับคันนี้อ่ะยังไงเดี๋ยวขอตัวนะครับไปชาร์จแบตเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับบ้านกันครับส่วนคลิปนี้ก็ลาไว้ตรงนี้เลย กี่นาทีอะเต๋า
40 นาที
40 นาที เอามาดูหน่อย ไปกี่โลแล้วเขามีแต่ fast charge นี่แม่ง slow charge เหรอวะดูดิ 15% เองขึ้นมา 5% อ่ะโอ้โห40 นาทีก็คำนวณแล้วก็น่าจะได้ตกประมาณสัก 20% นี่บอกว่าอะไรนะ49 โลพี่ว่าไปเหอะไปหาสถานีใหม่ชาร์จกันนะฮะเดี๋ยวเราไปหาปั๊มปตท.ที่เป็นแบบ fast charge แล้วกันเนาะนะอันนี้พอที่จะวิ่งได้แล้วเมื่อกี้มันแทบจะวิ่งไม่ได้เลยครับประมาณสัก 20-30 โลเท่านั้นก็เลยหาสถานีที่ใกล้ที่สุดแต่ว่า ดูแล้วมันโห2 ทุ่มไม่รู้ว่าจะขับได้ถึงกรุงเทพหรือเปล่านะฮะเพราะฉะนั้นคือเดี๋ยวหาที่ใหม่ที่มันชาร์จเร็วกว่านี้ดีกว่าไปกันครับเพื่อนๆ โอ้โหนะฮะมันเป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่น EV จริงๆครับไม่คิดว่าโอ้โหมันจะ <laughs> ยากเย็นแสนเข็ญขนาดนี้หลังจากที่แบตเตอรี่เนี่ยนะฮะจะหมดนะครับเราก็พยายามหาพื้นที่ชาร์จที่อยู่ใกล้ๆแต่พอเป็นที่ชาร์จแบบ AC เนี่ยมันก็ทำให้โอ้โหชาร์จช้ามากก็เลยหาที่ชาร์จใหม่แล้วเราก็มาจบที่นี่ครับนี่นะฮะ EV Station Plus ของปตท.นั่นเองครับซึ่งจะเป็นสถานี fast charge นะครับรอดแล้วนะฮะก็ชาร์จประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็น่าจะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกประมาณสัก 60-70% น่าจะถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพกัน <sighs> เหนื่อยจริงๆนะครับสนุกนะฮะแต่ว่าก็ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเหมือนกันที่พี่ดิมเอา รถ EV นะครับมาลง track นะครับซึ่งปกติเวลาเราลง track เราก็จะใช้รถน้ำมันเนาะนะฮะครั้งนี้เป็นครั้งแรกเพราะฉะนั้นต้องทำการบ้านเยอะๆเลยครับจริงๆแล้วเนี่ย รอบหน้าอาจจะต้องแบบเหมารถสไลด์มานะฮะแล้วก็ เอามาลงสนามแล้วก็สไลด์กลับน่าจะดีกว่านะครับเพราะว่าก็เสียเวลาในการหาสถานีชาร์จเนี่ยโอ้โหเราขับรถเสร็จกันเนี่ยก็ประมาณสัก5 โมงเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา เกือบ1 ทุ่มแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราขับกลับกรุงเทพอีกใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งนะครับขอตัวไปหาอะไรทานก่อนครับก็ปิดคลิปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกด Subscribe เป็นนายพี่ดิมด้วยนะครับผมคิดแต่งรถคิดถึงเรสเปคครับสวัสดีครับ